ครับคุณน็อตด้านด้านขวามือ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสีด้านเหมือนกันเนาะ
คัน ใช่คันนี้ Frozen Dark เหมือนกันครับ
อ่า
คันนี้มีคันเดียวในไทยนะครับ
คันเดียวในไทยเลย
ใช่ครับเป็น เอ็ม ไฟว์
อันนี้เป็น เอ็ม ห้า นะครับเพื่อนๆ
เอ็ม ห้า
คันใหญ่มาก ใหญ่มากๆ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ แต่มันไม่ได้เน้นตัวคาร์บอนเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าที่มัน
ตัว grille หน้าก็เป็น gloss black นะครับ
ใช่พอไม่ใช่ ซี เอส อะครับเขาจะไม่ได้เน้นเรื่องคาร์บอน lightweight เท่าไหร่
อื มอืม จะถามว่าสวยไหมสวยอะเอาจริงๆเป็นแบบ performance M car แบบ
อ่า
เหมือนแบบรถบ้านเอามาแต่งเป็น M car แต่คันจริงสวยมากอะ เอออันนี้คือด้านจากโรงงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันมีทั้งหมดกี่สีอะครับ
เอ่อ ถ้า global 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 จะมีอยู่ประมาณสี่สีครับ
อ
แต่คันืนี้มีคันเดียวในไทย
ม อืม โอเคครับ เดี๋ยวคุณน็อตพาผมไปดูด้านนอกด้านในดีกว่า ความน่าสนใจของคันนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้
ไฟนะครับอันเหมือนรมดำป่ะครับ
เออ
ไฟตัวไฟหน้า
ใช่เป็นไฟรมดำครับ
อ๋อไฟรมดำนะครับ นี่นะครับ
ใช่
อืม
เด่นๆของรถ M จะเป็นเรื่อง Aerodynamic ครับ พวกช่อง ช่อง นะครับช่องที่อากาศเข้า ก็จะมี
อืม
ตัวระบายความเย็นอยู่ระบายความร้อนอยู่ข้างล่างพวก Air Intake พวกอะไรพวกนี้ครับ
อืม
พวก Aerodynamic ต่างๆรถ M จะค่อนข้าง ค่า ซี จี ค่อนข้างต่ำ
อืม
นะครับ
อันนี้ก็ คือจริงๆอ่ะมันก็มีความแตกต่างกับตัวเอ่อซีรีส์ห้าอยู่เยอะพอตัวเหมือนกันนะครับ
ใช่
อืม อันนี้ก็คือ flow อากาศได้จริงๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม
ใช่
ช่องอากาศไหม นะครับ
แต่คันนี้คันนี้จะเป็น Plug-in Hybrid นะครับ
อ๋อ เออ ใช่ใช่เขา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 ปรับมาเป็น
ใช่
plug-in hybrid แล้วแรงมากเลยนะ
ใช่ ใช่คันนี้ได้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดม้าครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดม้าแล้วเหมือนแตะแรงบิดอะแตะพันด้วยมั้ง
แรง torque อยู่เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่
แล้วแล้วแล้วแรงม้าครับ
แรงม้าเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้โหเอาเรื่องนะ
เอาเรื่องครับอันนี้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 รวมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้ว
แรงกว่าเอ็มสี่ซีเอส อีกนะ อ่า
แต่คันนี้เขาใช้เครื่อง V ใช้เครื่อง วี แปด
วี แปด เลยโห
ใช้เครื่อง วี แปด เทอร์โบครับ
โห เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ
แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วย
อืม
ซึ่งออปชันคันนี้ ซึ่งถ้าเป็น เอ็ม ไฟว์ จะสามารถเลือกจิ้มออปชันได้แล้วว่าจะเป็นเบรกเซรามิกหรือเป็นเบรก เบรกเบรกธรรมดา
เอ้าเหรอ อ๋อ แต่คันนี้
แต่ คันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand จิ้มเบรกเซรามิกมา
เซรามิกเลย สเปคเดียวกับตัว
ใช่
เอ็ม สี่ ซี เอส คันข้างๆเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ราคาน่าจะเอาเรื่องเนาะคันนี้
ออปชั่นเบรกน่าจะสามแสนนะครับ
อืมอืมอืม
ใช่
แต่ก็ถือว่าจบนะ
ใช่
คืออยู่ใน M Car ถือว่าต้องเซรามิกแหละผมว่านะ
ใช่
ลง track ได้ไหม
ได้ครับ
เนาะสบายสบายเนาะ
สบาย ใช่ครับ
แต่คันก็จะดูคันใหญ่ๆไปหน่อยเนาะ
คือ M M เอ็ม
นะครับ
ห้า ครับ เอ่อไลฟ์สไตล์ก็คือมันสามารถใช้งานได้ทุกวัน
อืมอืม
มันสามารถขับในเมืองได้ขับใน track ได้ซึ่งจะแตกต่างจาก
อืม
เอ็ม โฟร์ ซี เอส
อืม
เอ็ม โฟร์ ซีเอส จะเน้นไปทาง performance car มากกว่า
อืม
รถที่มันเป็น เอ็ม ไฟว์
อืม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  ก็คือ daily use ได้
ใช่
ลง track ได้ขับสนุกสนุกได้นะครับ
ใช่ ใช่
สีสวยมาก
ซึ่งเสียง
ครับ
เสียงก็อาจจะไม่ได้เล้าเท่า เอ็ม โฟร์
อืม
เพราะว่าเขาพอเป็น ไฟว์ Series อะครับเขาก็ยังเน้นเน้นเรื่องความสะดวกสบายเน้นเรื่องความ
อืม
หรูหรามากกว่า
อ่าแล้วบวกกับเพิ่งปรับมาใช้เป็นไฮบริดด้วย
ใช่ plug-in hybrid
เออ plug-in hybrid ด้วยนะครับ
ใช่
อ่ะมาดูที่ล้อดีกว่าเพื่อนๆ เป็นล้ออีกหนึ่งลายนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะตัวนี้ล้อล้อตัวนี้เนาะ
ใช่
มากับ เอ็ม ห้า นะครับ เป็น Gloss Black นะครับ เอ่อมากับ เอ่อด้านหน้านี้ขอบ เท่าไหร่นี้
นั่นน่ายี่สิบครับ
ขอบ ยี่สิบ นะครับ
ใช่
สเปค
สองแปดห้า
สองแปดห้า นะครับสี่สิบ
สี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ โอ้ใหญ่มาก มากับยางฮันกุกนะครับ เอ่อ Ventus เอส วัน Evo Z โอ้ แต่ก็คือชอบเบรกมาก เบรกเซรามิกนะครับ เบรกหน้า หก pot ออกสีทองทองด้วยเนาะ ใช่ไหมออกสีทองทองนะครับโหยังสวยเลย
ใช่
ดูด้านในก่อนเนี่ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนิดนึง
กันดีกว่าเพื่อนๆอ๋อโอเคเอ้ยแต่ตัวกระจกมองข้างอ่ะมันมีความต่างกับตัว เอ็ม สี่ เนาะ
ใช่ครับ
มันมันไม่มีครีบนะ
ตัว คีบนี้จะเล็กเออแต่คีบจะใหญ่กว่า
เออ อืมอืมอืม แต่ก็สวยนะครับ ก็คือเป็นคาร์บอนเลยนะครับอ่ะดูเครื่องด้านในกันดีกว่า
อันนี้ วี แปด ครับ
วี แปด นะครับ โหดกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ เมื่อกี้ วี หก นะครับ
ตอนนั้นหกสูบเรียง
อ่า
อ่าอันนี้เป็น วี แปด
อืม
ซึ่งเสียงของเครื่องรถ วี แปด เสียงจะออกทุ้ม
อืม อืม สวย สวยเลย ห้องเครื่อง บี เอ็ม เขาทำสวยนะ ถือว่าทำสวยเลย ตัว torque เจ็ดร้อยกว่า แรงม้าก็เจ็ดร้อยกว่า
ก็เจ็ดร้อยกว่าใช่
ไม่ธรรมดา เอาไปวิ่งไหนก่อน <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็ รถ M ทุกคันเนี่ย ก็คือโป่งอ่ะเขาคือจะมีความโป่งแบบ แบบ
อ่า
โห
พวกเส้นสาย
เนาะ
เส้นแอโรไดนามิกดูโป่งต่างๆครับก็จะแบบ
เออ แบบกล้ามใหญ่มากใช่
ดูบึกบึนครับ
กล้ามใหญ่มากนะครับ อ่าภายในนะครับ อันนี้สีแบบสี ambient เขาแบบสวยนะ
เปลี่ยนได้
เออ
เปลี่ยนสีได้ครับสิบหกสี
สวยมาก สวยมาก มากับพวงมาลัยท้ายตัดเนาะแต่ไม่ได้
ตัวตัว Ambient Light จะเปลี่ยนไปตามโหมดด้วยนะ
ครับ อ
เดี๋ยวผืมขออนุญาตเปลี่ยน
ม อืม ครับ ภายในมันคือภายนอกอะมันสีดำด้านก็ดุแล้วนะ พอมาเจอด้านในเนี่ยโอ้โห ด้านในแบบสีแดงแบบแดงสดสวยงามมาก มันตัดกันมากๆอ่ะ
ใช่
อืมนะครับ แล้วก็พวงมาลัยอาจจะไม่ได้เป็น Alcantara นะ แล้วแต่คนชอบเนอะบางคนอาจจะชอบ
ไม่ครับ ใช่
Alcantara บางคนไม่ชอบ Alcantara เนาะ
อ่า Alcantara ก็ต้องดูแลรักษาหน่อยครับ
เออ
เพราะว่ามันมันต้องต้องเช็ดทำความสะอาด
อืม
เพราะว่าเวลาเราขับขี่เหงื่อเราออกมือแบบเนี้ย
อืม อืม อันนี้ยังมีที่วางแก้วน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆ
ใช่
แล้วก็คันเกียร์อ่ะเป็นคันเกียร์เหมือนอ่ารถบ้านของ บี เอ็ม ปกติละ
ใช่
คันเล็กๆนะครับแต่ก็สวยมาก
แต่ผมไม่ได้สกรีน M นะ
โอ้ นี่นะครับ เป็น M นะครับ อืม อย่างหล่อเลยครับ เบาะนี่โลโก้ เอ็ม ห้า โอ้สวยอะสวยมากอะก็คือเป็นรถรถแบบอ่ารถ M ในคราบรถบ้านเนี่ย
ใช่
เออ อย่างสวยเลยอะสวยมาก สวยมาก เอ็ม ห้า ด้านหลังอันนี้เพื่อนๆ คือใครคือมีครอบครัวนะก็คือแบบนั่งได้สบายๆเลยเพราะว่าด้วยความเป็น
อะไรครับ อ่ะอันเนี้ย อันนี้ก็จะสกรีน
เอ่อ เอ็ม ห้า มันคันใหญ่อะเออ
ใช่แล้วก็ scuff plate ก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ็ม ห้า
อ่าครับเพจก็เป็น เอ็ม ห้า ครับ นี่นะครับ
ตัวเสา C ก็จะสกรีน
โอเค
เอ็ม ห้า
อืม นะครับเพื่อนๆ อ่า เบาะด้านหลังก็ อ่า อาจจะไม่เท่เท่าตัว เอ็ม สี่ ซี เอส เนาะ แต่ก็สวยอยู่นะ นะครับ legroom กว้างๆเลยครับเพื่อนๆ legroom กว้างๆเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับโห แต่เพิ่งเห็นหลังคา น็อต
ครับ ก็ถ้าเป็นรถถ้าเป็นรถ
เป็นคาร์บอน
M จะเป็นหลังคาคาร์บอนหมดแล้วครับ
อ๋อ แต่ตัวถังคันนี้เป็นคาร์บอนไหม
ใช่ เอ่อบางชิ้นครับ อย่างฝากระโปรงหน้าฝาท้ายอย่างเงี้ยจะเป็นคาร์บอนครับ
อ๋อแค่บางชิ้นนะ อืม
แต่แต่อย่างแก้มอย่างประตูอย่างเงี้ยยังเป็นอลูมิเนียมอยู่
อืมอืม
ซึ่งถ้าจะเป็นคาร์บอนทั้งหมดก็ต้องเป็น ซี เอส เท่านั้น
อืมอืมโห ใหญ่มากอ่ะ
ไง
ใหญ่มากอ่ะ ด้านหลังใหญ่มากแบบเอ็มห้า
ช่องพวกนี้ก็รีดอากาศได้ดีครับ
อ่า diffuser เขาอาจจะไม่ได้เป็นคาร์บอนนะครับเพื่อนๆนะครับ
ใช่ ใช่แต่ ถูกออกแบบมาให้รีดอากาศได้ดีครับ aerodynamic ดีมาก
อ๋อ แล้วก็ท่อคู่ออกจริงๆนะครับเพื่อนๆ
ใช่ ออกจริง
โอ้จริงๆอ่ะรถ M อ่ะก็เสียงน่าจะโหดอยู่ถึงแม้ว่าจะคันนี้จะเป็น plug-in hybrid ก็ตามเนาะ
ใช่
ชอบมากสปอยเลอร์ครับสปอยเลอร์อย่างที่บอกก็คือมันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ มันดูมีอะไรมากขึ้นอ่าสวยงามมากอันนี้
ครั้งก็เก็บสัมภาระได้เยอะครับ
โอ้โห เพื่อนๆ จุของได้เยอะมากนะครับ ถุงกงถุงก๊อฟได้หมดกระเป๋าใบใหญ่ๆก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่าพับเบาะได้ด้วยนะครับ
เออ ใช่ แล้วก็พับพับเบาะได้ ใช่พับเบาะได้
คันนี้อ่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่อะครับน็อต
ผมผมจำได้ไม่ไม่แม่นเอ่อน่าจะสิบห้าหรือสิบหกเนี่ยนะครับ
น่าจะต้องมา สิบกว่าล้านมั้ย เพราะเพราะอย่างที่บอกนะครับ คือตอนเนี้ย ได้ข่าวว่าเพิ่งมาลงเลยใช่ป่ะ
ประมาณสิบห้าใช่ประมาณสิบห้านะครับถ้าผมจำไม่ผิด
เออเพิ่งมาลงเลยนะครับ
ตัวตัวเลขผมไม่ชัวร์ แต่มีคันเดียวในไทยแน่นอน
โอ้ อ่าแล้วยูโรป้าจำหน่ายไหมหรือเอามาโชว์อย่างเดียว
จำหน่ายครับ จำหน่ายครับ
อ๋อ ทุกคันที่อยู่ในนี้นะครับยูโรป้าจำหน่ายหมดเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับ โอ้เป็น performance car ที่แบบ คือต้องบอกว่าถ้าใครมีงบถึงอ่ะ คือ จัดไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
อืม
แต่
แล้วก็พวกเนี้ยรถรถ M เราทุกคันก็จะ มี บี เอส ไอ อยู่อะครับมีมีมี
อ๋อ
บี เอส ไอ warranty ซึ่งเรา maintenance หรือซ่อมบำรุงรักษาฟรี
อืม
นะครับก็ standard ก็จะให้มา สาม ปีนะครับแต่ถ้าเราสามารถอัปเกรดได้เป็น
อืม
ห้า ปี
อืมอืมอืม
นะครับก็จะแตกต่างจาก ซูเปอร์คาร์หรือรถรุ่นอื่นๆที่ที่จะไม่มีพวก บี เอส ไอ ให้
อืมอืม
นะครับ
จริงๆ ต้องบอกว่าใครที่แบบซื้อ M Car ต้องแบบชอบจริงๆอ่ะ ต้องเป็นแบบ
ใช่ เป็น brand ambassador หน่อย
สาวก Bimmer ที่แบบชอบจริงๆ
ใช่
เพราะว่า สิบห้าล้านน่ะ มันไปเล่น
ใช่ซึ่งตัวเลือกเยอะครับแต่
เก้าหนึ่งหนึ่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง ใช่แต่อย่างที่บอกว่า บี เอ็ม ก็ ไม่ได้ทำรถ ไม่ดีนะครับรถ บี เอ็ม เป็นรถที่ขับสนุก
อืมอืม
มากๆครับแต่
อืมอืม
อย่างว่าครับมันก็จะมี บี เอส ไอ เข้ามาทำให้เราสามารถใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องการบำรุงรักษา
อืมอืม
นะครับ
อืม อืม ใช่ มันมี บี เอส ไอ อยู่นะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
ก็ สุดท้ายเลยครับ อยากจะให้คุณน็อตนะครับ เป็น Product Genius ของ Europa Motor ที่เป็น Headquarter
ครับ
พุทธมณฑลสายสี่
ครับ
ฝากเพื่อนๆที่เป็นสาวก Bimmer และสนใจใน
อืม
เอ็ม สี่ ซี เอส หรือ เอ็ม ห้าหน่อยอะครับ
อ่า ก็ โชว์รูมผมก็จะอยู่ถนนพันนกพุทธมณฑลสายสี่นะครับก็เราก็จะมีทั้งรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับรถ M Car แล้วก็รถมินินะครับก็สามารถ เข้ามาดูรถใหม่หรือ service ได้นะครับ
อืม
ก็สามารถมาที่นี่ได้เลย
แล้วก็คือศูนย์เนี่ยเพิ่งเปิดไม่นานด้วย
นะครับ ใช่ ใช่เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ สี่กุมภาพันธ์นะครับ
ศูนย์ใหญ่มากครับเพื่อนๆ มีทั้ง บี เอ็ม
อืม
ดับเบิลยู และมินิ
ใช่ ใช่แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ต่างๆก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ครับ
นะครับ เออนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีจุดขายของแต่งด้วยนะครับ นะครับเพื่อนๆ โอ้ นี่นะครับ ใครสนใจ มี บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้วก็มาดู นะครับ ทาง accessory ต่างๆนะครับ ของแต่งตกแต่งต่างๆ แล้วก็ด้านขวามือที่บอกไปก็คือมีตัว นี่นะครับ B เอ่อมินินะครับมินิรุ่นใหม่ๆ ก็จะเน้นเป็นค่อนข้างไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เป็นไฟฟ้าล้วน
ไฟฟ้าหน่อยเนาะ อ่ามาดูได้นะครับ ศูนย์นี้ใหญ่มาก แล้วก็เอ่อมีเครื่องดงเครื่องดื่มอาหารว่าง
ใช่ครับ
ให้บริการตลอดนะครับ มาดูอย่างเดียวมา test drive ก่อนก็ได้นะ
ใช่ครับ
นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ